บทที่ 1 จุดเริ่มต้นของหมายเลข 18 Sigma มันไม่ควรมีอยู่ตั้งแต่แรก เสียงเย็นชาของชายวัยกลางคนดังสะท้อนในห้องประชุมกระจก หน้าจอแสดงผลรหัส S-18 Sigma กระพริบสีแดงคำว่า Anomaly ดวงตาของด็อกเตอร์อเคมีสจ้องเขม็งไปยังข้อมูลที่ไหลอยู่บนจอ เขาคือหัวหน้าโครงการ เจเนซิส ผู้ปลูกสร้างเด็กทดลองทั้ง 24 คน แต่มันมีเพียงหนึ่งเดียวที่ระบบไม่เคยออกแบบมาให้มีอยู่ หมายเลข 18 ตัวแปรผิดพลาด ต้องกำจัด ลูกน้องในชุดคลุมขาวสองคนก้มหน้าเงียบ หนึ่งในนั้นคือหัวหน้าแผนกชีวพันธุกรรม ชื่อว่าเซลีน ผู้มีหน้าที่ส่งเด็กเข้าสู่ห้องทำลายล้าง เธอถามเสียงสั่นเล็กน้อย แต่ว่าเขายังมีชีวิตสมบูรณ์ สมองไม่ถูกปฏิเสธ พลังงานของเขามันมากกว่าค่าปกติถึง 10 เท่านะคะ อเคมีสตอบทันทีโดยไม่หันกลับ นั่นแหละเหตุผลที่ต้องกำจัด เราไม่ต้องการพระเจ้าอีกองค์ เราต้องการอาวุธที่ควบคุมได้ ค่ำคืนนั้นในห้องทำลายชีวภาพ เด็กชายผมดำ ยาวประบ่า ในถังหลอดแก้ว เขานอนหลับเหมือนทารกปกติ รอบตัวมีแสงชีวภาพล้อมวง และเครื่องจักรที่พร้อมจะเผาร่างเขาทิ้ง แต่ประตูห้องนั้นไม่เคยเปิดขึ้นในตอนเช้า มีเพียงเจ้าหน้าที่เวรที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และศูนย์ข้อมูลหมายเลข 18 ที่ถูกลบอย่างสมบูรณ์